สวัสดีทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันวัดฝีมือ EP ที่ 22 และมาพบกับผม VOG สุดเช่นเคย ในรอบนี้นะครับก็ 1-1 กับ 7 นะครับ และกับ VOG สุดว่า VOG สุดสามารถชนะมาได้หรือเปล่านะฮะ เนื่องจากว่าแพ้ไปแล้วนะฮะหลาย EP กันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะฮะ แหมแพ้กันเยอะทีเดียว ดูว่าในรอบนี้ VOG จะสามารถตีมาชนะหรือเปล่ากติกาก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับนะสนามแรกก็จะเป็นสนามสุ่มนะฮะ ก็เจอในสนามใหม่เลยเซเว่นทำได้ดีกว่านะ VOG เหมือนว่าจะพลาดอย่างหนักเลยก็ว่าได้นะฮะ แต่ขาดอย่างหนึ่งก็คือทั้งสองคนลืมเอา ECU รถขับทีมมาฮะ ใช้เป็น ECU พุ่งครับแล้วเจอสนามนี้เข้าไปถึงกับว่า เล่นไม่เป็นกันเลยทีเดียวในทางด้านของ VOG และส่วนของเซเว่นคือสบายสบายนะฮะโอ้ยใช้รถครับทีแบบว่าฟิวจัดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ทางด้านของ VOG เหมือนว่าจะหายไปแล้วนะส่วนเซเว่นก็ นำโด่งๆไปอย่าง หายปริบตาเลยก็ว่าได้นะโอ้ยอะไรอย่างคมต่อบุ๊ทไป1 2 3 4 5 W C W W ฮะแล้วก็ดิคลิปเทิร์นใช้ ECU ฮะ ส่วนทางด้านของ VOG คือ ห่างกันไกลลิบรี่กันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะฮะ โอ้ยถ้ายังเป็นแบบนี้ทางด้านของ VOG น่าจะแพ้แน่ๆเลยฮะโดนของ โอ้โหเซเว่นชนะอีกแน่นอนแน่นอนเลย โดดเข้าไป CWW กลางกลับไปรอบนี้คงไม่มีอะไรให้พูดนะฮะ ก็เป็นที่แน่นอนกันอยู่แล้วนะถ้าในของเซเว่นไม่พลาดอะไรก็ได้แน่อันดับหนึ่งฮะอันดับหนึ่งในสนามแรกเลยแล้วก็นำในของแต้มแรกไปในของการแข่งขันวัดฝีมือ EP ที่ 22 นี้ ก็ เป็นที่เรียบร้อยครับในสนามแรกทางด้านของเซเว่นได้ไป1แต้มส่วนของ VOG ก็เสียไป1แต้มนะฮะ นี่เลยฮะสกอร์1-0ส่วนสัตว์เลี้ยงเราก็ใช้ตามได้ปกตินะและในของรถก็แล้วแต่ใช้ได้ตามปกติจะเปลี่ยนก็ได้จะไม่เปลี่ยนก็ได้อันนี้นะครับในการแข่งขันรอบนี้ EP ที่ 22 นี้นะครับไม่มีกติกาอะไรมากมาย คนแพ้ต้องเป็นคนเลือกสนามนะฮะ มาสนามต่อไปกันเลยกระบอก ออกตัวมาใช้เป็นรถครับทีเฮ้ยโอ้โห VOG พลาดครับแหมโดนทางด้านของเซเว่นนามเข้าไปแล้วเอายังไงล่ะทีนี้จะโดน 2-0 หรือเปล่า <laughs> นี่ดิสเข้าไปแล้วนะฮะ WCW ไม่ได้ฮะใช้เป็น CWW แล้วก็เก็บในโตจะได้หรือเปล่าส่วนของเซเว่นทำได้อย่างสวยงาม และเซเว่นครับล่วงเข้าไป โอ้โหเซเว่นตกฮะแหม เซเว่นจบเลยตกเข้าไปแล้วทางด้านของ VOG ก็ตีตื้นเข้ามาครับแซงไปแซงมาโอ้โหไม่สามารถแซงในของเซเว่นได้แต่ก็แซงไปนิดนึงครับแล้วก็แซงไปแล้วก็ใช้ ECU พุ่งเข้าไปทางด้านของ VOG ก็แซงเป็นที่เรียบร้อยส่วนในของเซเว่นก็ไล่ตามมาอยู่แต่โอ้โหเสียดายมากครับทางด้านของ VOG เหมือนว่ารถจะลายฮะโดนในของเซเว่นแซงเข้าไปเอาไงล่ะทีนี้ครับจะสามารถตีมาเสมอ1-1ได้หรือเปล่าหรือว่าจะโดนไป 2-0 กันแน่นะฮะ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับชมนะฮะ <laughs> ไล่มาแล้วเหมือนว่าเมื่อกี้เซเว่นรถจะไหลนะทางด้านของ VOG เอาปราดหน้ารถไม่ได้สกิดนู่นสกิดนี้จบเลยครับแล้วก็โดดลงมาจะลงได้หรือเปล่าไม่ได้โอ้โหชนขอบครับเอ้ยเต็มเบรกเอ้ยจะได้หรือเปล่าโอ้โหแซงไปแซงมาเอาเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้เสียดายมากในทางด้านของ VOG นะฮะเกิดตีมาเสมอแล้ว1-1ครับแต่ไม่น่าเลยนะฮะ แหมโดนเซเว่นนำไป2-0แต้มทางด้านของเซเว่นได้2แต้มและ VOG ยังได้0เหมือนเดิมนะครับส่วนเวลาก็1นาที17วินะถือว่าเวลาไม่ได้ดีอะไรมากมาย มา ทางด้านของ VG เลือกสนามมาครับปารีส คนแพ้ต้องเป็นคนเลือกสนามนะฮะ มาในของสนามที่3กันเลยก็ยังใช้รถขับทีมเหมือนเดิมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ออกตัวมาซูเปอร์สนามฮะ หรือไซเบกันแน่ CWW แล้วก็ใช้ ECU เข้าไป ตามมาโอ้โหทางด้านของ VOG ชวนเข้าไปและทางด้านของเซเว่นสกิดไปนิดนึงแต่ไม่มีปัญหาทางด้านของเซเว่นนะฮะเสียดายอย่างมากเลยครับเมื่อกี้ทางด้านของ VOG ไม่น่าไปสกิดเลย และ <coughs> ปาให้พลาดโอ้โห เล่นลายเสียงว่าได้นะครับคนพลาดพลาดจนซักเสียแหกกันเลยก็ว่าได้นะ โอ้ยเล่นลายอย่างงามครับลายอะไรครับเนี่ยลองเอาไปเล่นกันได้นะครับทุกคนนะฮะนี่ลายใหม่เลยนะฮะคิดค้นด้วยเซเว่นหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเอามาจากเซิร์ชจีนนะฮะ ในรอบนี้ทางด้านของ VG โดนทิ้งห่างอีกแล้วนะฮะจะสามารถตีไข่แตกหรือเปล่าหรือว่าจะโดน 5-0 กันแน่ เซเว่นเข้าไปให้อย่างสวยงามแล้วก็ reload แล้วก็ รีได้อย่างไวฮะโซนของ VOG เหมือนว่าจะพลาดเข้าไปฮะ แต่ก็ใช้ ECU ยากันยาวๆมาเลี้ยง boost 11 boost แล้วก็ CWW กลางอากาศเข้าไปส่วนในทางด้านของ VOG ก็ไล่ตามมาอยู่แต่ไม่สามารถแซงได้โซนของเซเว่นแหมเล่นไลน์ เล่นไรเสี่ยงครับไรเท่ไว้ก่อนนะฮะ ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นเอกฉันท์นะทางด้านของเซเว่นก็ ตีเข้ามาแล้วนะฮะไม่ใช่ตีเข้ามาดินำเข้าไปแล้วนะ3-0แต้มโซนของ VOG ก็ ยังไม่มีโอกาสชนะเลยสักตาหนึ่งนะฮะโอ้โหจะตีไข่แตกได้หรือเปล่ามาในสนาม7ดาว Space Station และก็ยังใช้รถขับทีเหมือนเดิม ส่วนสัตว์เลี้ยงก็มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะฮะแล้วแต่แต่ละด่านเนาะ มาในสนามนี้ดู จะตีไข่แตกหรือว่าไข่จะไม่แตกกันแน่นะฮะออกตัวมา sideway ฮะทางด้านของ VOG ทำได้ดีกว่าและออกตัวนำไปก่อนครับ แล้วก็ใช้ ECU เข้ามาโอ้ไม่สามารถชนนี่นึกว่ารถจะชนเรียนบูทเข้าไป เอาทางด้านของเซเว่นทำได้ดีกว่าแล้วนะแซงทางด้านของ VOG แล้วเอาไงเลยทีนี้มีใครชนไหมไม่มี ทำได้อย่างดีเลยทั้งสองคนแต่ทางด้านของ VOG เหมือนว่าจะแม่ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะส่งเซเว่นก็นำไปแล้วตรงๆนะโอ้โห โดดได้อย่างสวยงามทางด้านของเซเว่นและ VOG ก็ไล่จี้มาอยู่นะ ไล่จี้มาอยู่ฮะอึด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  โอ้ยโอ้ย <laughs> กองเชียร์มาเต็มเลยนะฮะ อึอึปากเข้าไปปากเข้าไปเอ้ยเอ้ยยังไล่จี้กันอยู่ยังไล่จี้เขาอยู่โอ้โห จบเลยครับทางด้านของ VOG ส่วนของเซเว่นนำไปไกลเลยเมื่อกี้คือพลาดครับ ลงข้างล่างฮะโดนในของเซเว่นนำห่างทิ้งห่างๆกันไปเลยนะฮะรอบนี้เอาอะไร ECU ก็พลาดกันแล้วนะฮะ <laughs> เอาไงละตายเลยทีนี้โอ้ยตายกลางขี่ จะโดน 4-0 หรือเปล่าอุ้ยแน่นอนอยู่แล้วยังไงก็ต้อง 4-0 ใช่ป่ะ แต่ส่วนของเซเว่นเหมือนว่าจะพลาดครับโอ้โหไม่มีในโตครับทางด้านของเซเว่นพลาดครับไม่มีในโตครับ <laughs> เซเว่นไล่แก้ยาวๆฮะแล้วก็เอาไงล่ะ VOG ไล่ตามมาแล้วนะปึ๊บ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 โอ้โหฉลับไม่ได้หรือว่ายังไง หรือว่าโยนเกมกันแน่โยนก็โยนเข้าไปครับโดนทางด้านของ VOG ตีไข่แตกจนได้นะฮะ เป็นไงล่ะก็มีไข่แตกซะหน่อยนะฮะ3-1นะฮะทางด้านของ VG ได้1และ20และเซเว่นได้3แต้มฮะ อ้าวสถิติก็1นาที38กับ39นะฮะระยะเวลาที่ทำได้ในรอบเมื่อกี้7ดาว และมาสนามนี้ก็จะเป็นสนามที่ เซเว่นเลือกมาเป็นมูนวิวเนื่องจากว่าเมื่อกี้เซเว่นแพ้นะ <laughs> ก็ต้องเปลี่ยนนะครับคนแพ้เลือกสนามนะฮะ ส่วนรถก็ยังใช้เป็นรถครับทีนะครับออกตัวมาเป็น sideway ฮะโอ้ยเซเว่นทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนในของ VOG ทำได้ดีกว่าแต่นาเข้าไปฮะไล่เก็บไปแต่ระยะห่างยังห่างกันไม่เยอะครับเราสักประมาณ5วิได้นะฮะตีเข้ามาฮะตีเข้ามา เอาสปาตูเข้าไปปุ๊บปุ๊บเอาไงแล้วฮะเอาไงมีใครจะพลาดหรือเปล่าฮะป๊อกป๊อกโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห เมื่อกี้น่าจะชนนะ แต่ทำไมมันไม่มีผลนะ <laughs> เอาแล้วไงเอาแล้วไงเมื่อกี้ในของ VOG ฮะแหมไปชนขอบจนได้นะทำให้พลาดครับในรอบนี้ ทางด้านของ VOG จะ ตีมา2ต่อ3ได้หรือเปล่านะ ก็ โอเวอร์ดิครับ3 mini boost แล้วก็ตักในโตแล้วก็ CWW ไปโดยใช้ ECU ในของรถขับทีนะถ้าไม่มีรถขับทีก็ไม่สามารถใช้ ECU นี้ได้นะครับ หลายๆคนเขาก็ถามมานะว่า ทำไมพี่ใช้ mini boost เยอะจังเลยครับก็คือมันต้องเป็นในของ ECU รถขับทีนะครับ โอ้โหเล่นไรเสี่ยงครับเล่นไรเสี่ยงเสี่ยงกันเลยทีเดียวต้องแตก ส่วนของ VOG ก็ไล่จี้มาอยู่นะฮะเล่นไรเสี่ยงเข้าไปจนตุ้งแตกเลยฮะ VOG ก็ไล่มา ก็เลยเล่นไรเซตต่อนะฮะ <laughs> แต่ VOG ก็ไม่สามารถแซงในของ เซเว่นได้และใน สนามนี้ก็เป็นเอกฉันท์นะครับเซเว่นก็ได้ไปอีกแล้วอีกหนึ่งแต้มนะครับ ระยะเวลาที่2คนนี้ทำได้ก็ถือว่าค่อนข้างไวกันเลยทีเดียวกันนะครับเซเว่นได้4แต้มส่วนของ VOG ได้1แต้มนะครับ และ เวลาที่2คนนี้ทำได้ก็คือ1นาที27และ1นาที28ถือว่าพลาดไปค่อนข้างเยอะ มาในสนาม Highway 1ทางด้านของ VOG เลือกมาเนื่องจากว่า VOG แพ้นะทุกคนก็ต้องเป็นคนเลือกมานะครับและเรามาดูกันว่า2คนนี้จะวิ่งยังไงกันบ้างนะครับออกตัวมาครับปู ทางด้านของ VOG ออกตัวได้ดีกว่าและในของเซเว่นเหมือนว่าจะ เล่นลายใหม่นะฮะออกตัวเล่นลายใหม่ แต่ถือว่ายังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ก็เลยโดนทางด้านของ VOG แซงเข้าไป แต่ทางด้านของเซเว่นก็ไล่ตามมาอย่างไวโอ้โห แบบว่าเหมือนกดใครมามันกดใครมาชนเลยชนเลยครับVOG ชนนะฮะ ก็เลยพาเซเว่นชนเข้าไปนะฮะ <laughs> และไล่จี้ไปไล่จี้มาเอาไงแล้วฮะเอาไงแล้วฮะแล้วก็ต่อ boost ไม่ได้ครับ ทางด้านของ VOG ต่อ boost ไม่ได้ฮะโอ้โหพลาดอีกแล้ว WCWW และ ECU พุ่งเข้าไปโอ้โหเหมือนว่าเมื่อกี้ทางด้านของเซเว่น เน็ตหลุดหรือเปล่า <laughs> ทางด้านของเซเว่นเน็ตหลุดหรือเปล่าฮะกด ECU ไม่พุ่งหรือว่ายังไงฮะแหม เอาเงาแต่ยังไม่มีปัญหาทางด้านของเซเว่นเซเว่นก็ไล่จี้มาอยู่นะฮะเหมือนว่า VOG จะนำไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยโดนเซเว่นไล่จี้เข้ามาและสะกิดไปเข้าไป2คนกันเลยทีเดียวตายเรียบเลยฮะเอาไงโอ้โหทั้งชนทั้งหลายครับไหลก็ เรียบร้อยครับทางด้านของเซเว่นรถ heavy brake ได้ไม่ได้ซูเปอร์นะชนขอบๆนะก็เลยโดน advance ทางด้านของ VOG แซงเข้าไปและตีเข้ามาครับ2-4 4-2 ทางด้านของเซเว่นได้4และ VOG ได้2แต้ม ทางด้านของเซเว่นได้ match point แล้วนะ ถ้าชนะในสนามนี้ก็ 5 แต้มก็ถือว่าชนะไปเลย แต่ถ้ายังไม่ชนะนะครับ ก็อาจจะมีต่อนะฮะ แหม ชนะอยู่แล้ว รัสเซีย มั่นใจ <laughs> อะไรครับเนี่ย มา super start ฮะทำได้ดีทั้งคู่นะฮะ แต่ว่าเซเว่นจะทำได้ดีกว่านะครับ ในแซงเข้าไปอย่างงามๆครับ ไม่มีปัญหาทางด้านของเซเว่นและส่วนของ VOC ก็ แน่ตัวทิ้งห่างกันเลยทีเดียวว้ายรถไหล <laughs> ไงเลยทีนี้ไฮบีเบรกเข้าไป CWW ครับ ความแรงอยู่ที่ 330 ครับแรงเลยก็ว่าได้นะ ไปก็มาแล้วก็ 45 องศา ต่อ boost ไป 2 boost แล้วก็ไปเลยครับส่วนของ VOG มิกกี้เหมือนว่าจะพลาดนะพลาดหนักเลยด้วยนะฮะโอ้โหเรียก boost ไม่ได้ด้วยนะ ตายย้ำเขียดกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ส่วนของเซเว่นครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บดีเข้ามาแล้วก็ชนเข้าไปหนึ่งทีครับ ต่อซะหน่อยก็ว่าได้นะฮะ แต่ไม่มีปัญหา แล้วก็ตักในตัว CWW กลางอากาศเข้าไป แล้วก็ CWW กลางอากาศเข้าไป ส่วนของ VOG ก็เพิ่งไล่มานะ แต่ก็ไล่ตามไม่ทันแล้วนะครับ ปื๊ดดิครับปื๊ดปึ๊บปึ๊ด ต่อ boost ไม่ได้นะฮะ แล้วก็สปาตูดเข้าไป โอ้โห รถสกิดครับในโตหายครับ เรียบร้อยทางด้านของ VOG ไล่กระชิบกระชักมาแล้ว <laughs> ไล่กระชิบกระชับมาแล้วนะฮะ แต่โอ้โห VOG พลาดอีกแล้วนะ อะไรครับเนี่ยนะฮะ ไม่มันเลยอ่ะ มันดี เออ โอ้ยเซเว่นเล่นแต่อย่างฟิวฟิวอย่างชิวๆไม่ต้องไปซีเรียสครับ ยังไงก็ชนะอยู่แล้วเซเว่นเขาว่าอย่างเงี้ย แต่ ECU พุ่งครับแหน ไม่ได้ครับ ไม่ได้กดคลิปเทิร์นครับ ECU ลดไหลกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ทางด้านของ VOG ก็ไล่มาแล้ว แต่ไม่สามารถไล่ตามมาทันนะครับ และในสนามนอตไซเป็นสนาม ที่เซเว่นสามารถปิดฉากได้อย่างสวยงาม โดยการปาดหน้าเค้กหน้าเส้นชัยไป1 stage และทางด้านของ VOG ก็ โดนไปนะครับ 5-2 เซเว่นได้ 5 และ VOG ได้ 2 ก็ถือว่า VOG แพ้ไปในของ EP ที่ 22 การแข่งขันวัดฝีมือ ถือว่าเซเว่นชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ